ดูดวงประจำวันที่ 4 กันยายน 2563 ของคนทั้ง 7 วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันศุกร์แบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ 1. ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์นั้น ในวันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องความเห็นไม่ลงรอยกับผู้ใหญ่หรือคนที่มียศสูงกว่า บางทีสิ่งที่คุณตั้งใจจะปกปิดไว้อาจจะมีคนแอบเอาความลับนั้นไปบอกกับคนอื่น จนเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานในวันนี้ ตัวของคุณอาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานให้รอบคอบและรัดกุมเอาไว้ให้มากสักหน่อยค่ะ ยิ่งถ้าใครที่ต้องทำงานแล้วมีคู่แข่งในเรื่องของการทำงานด้วยแล้วก็ โอกาสที่งานของคุณจะเสียเปรียบหรือว่าข้อมูลในเรื่องของการทำงานจะหลุดไปถึงคู่แข่งนั้น จะมีได้ค่อนข้างมากทางที่ดีคุณควรจะตรวจเช็คงานที่คุณทำให้มีความรัดกุม และถ้างานที่คุณทำอยู่เป็นความรับผิดชอบของคุณโดยตรง คุณเองก็ไม่ควรไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปค่ะ ไม่อย่างนั้นงานที่คุณทำอยู่อาจจะมีปัญหาเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณโดยทั่วไป ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรใหญ่ๆเข้ามามากสักเท่าไหร่ ถ้าตราบใดที่คุณยังมีวินัยในเรื่องของการใช้เงิน เผลอๆบางคนก็อาจจะมีโชคเล็กๆในเรื่องของการเงินเข้ามาให้คุณใจชื้นได้อีกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนเอาไว้ให้ดีค่ะ ยิ่งถ้าเป็นการลงทุนในสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยหรือว่าสิ่งใหม่ๆ เพราะบางทีคุณอาจจะโดนคนหลอกลวงจนเสียทรัพย์หรือมีคดีความตามมาก็เป็นได้ค่ะ และในเรื่องของความรักของคนโสดชาววันจันทร์ ดวงของคุณในวันนี้ส่วนมากยังไม่มีอะไรที่คืบหน้ามากนัก แถมบางคนอาจจะต้องระวังในเรื่องของการรักคนมีเจ้าของ หรือว่าคบซ้อนด้วยอีกต่างหากค่ะ ทางที่ดี คุณควรเก็บตัวหรือใช้ชีวิตตามลำพังไปก่อนจะเป็นการดีกว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นดวงความรักของคุณในวันนี้ อาจจะต้องระมัดระวังญาติผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาทำให้ความรักของคุณเกิดการผิดใจหรือว่ามีปัญหาค่ะ 2. ดวงของคนที่เกิดวันอังคารสำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอังคารนั้นในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความลับหรือสิ่งที่คุณต้องการจะปกปิดกำลังจะกลับมาเล่นงานตัวของคุณ หรือไม่ก็บางทีคุณก็อาจจะไปล่วงรู้ความลับของใครบางคนก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นดวงทางการงานของคนที่เกิดวันอังคารในวันนี้ เหมือนทุกอย่างจะเริ่มเข้าสู่ภาวะที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคและปัญหา ที่เข้ามาขัดขวางเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณก็จะเริ่มน้อยลง และแม้บางคนก็อาจจะต้องจัดการภาวะงานที่ยังค้างคาอยู่บ้างแต่ทุกอย่างก็จะค่อยๆจบลงไปได้โดยดีค่ะ เพียงแต่ว่าคนที่เกิดวันอังคารนั้นอาจจะต้องมีวินัยในเรื่องของการทำงาน และไม่ปล่อยให้งานที่มีอยู่กลายเป็นดินพอกหางหมู แค่เพียงเท่านี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงแล้วล่ะค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนั้นอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักคุณเองควรจัดการเรื่องการเงินให้ลงตัวและอย่าเพิ่งพยายามสร้างหนี้ใหม่ๆเพราะจะทำให้ยิ่งสร้างความยุ่งยากในเรื่องของการจัดการทางการเงินต่างๆค่ะ รวมไปถึงถ้าคุณกำลังรอในเรื่องของค่าจ้างต่างๆอาจจะต้องรอไปอีกสักระยะเพราะช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน ก็ยังไม่ค่อยที่จะได้ตามอย่างที่หวังมากนัก และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนโสดชาววันอังคารนั้น วันนี้ต้องระวังปัญหาการไปเป็นมือที่สามหรือมีปัญหาเผลอใจไปชอบคนที่มีเจ้าของไม่รู้ตัว ไม่ก็คุณกำลังจะมีปัญหาในเรื่องของการรักคนที่ไม่ควรรักอยู่ก็เป็นได้ค่ะส่วนในกรณีคนมีคู่เองนั้น วันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าหนักใจนักเว้นแต่ว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจหรือกิจการร่วมกัน บางทีก็อาจจะมีเรื่องของความเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนัก ถ้าตราบใดคุณทั้งคู่พยายามใจเย็นและรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน ปัญหาดังกล่าวก็จะไม่ส่งผลต่อชีวิตคู่ของพวกคุณค่ะ 3. ดวงของคนที่เกิดวันพุธสำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้นในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ดวงชีวิตของคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการเมตตาหรือว่าอุปถัมภ์จากบุคคลรอบตัว โดยเฉพาะคนที่อายุที่แก่กว่าคุณส่วนดวงชีวิตของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆก็อาจจะต้องเจอปัญหา และอุปสรรคใหญ่เข้ามาทดสอบความรู้ความสามารถของตัวเองเสียก่อน ซึ่งถ้าคุณสามารถที่จะเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี วันนี้ก็จะสามารถผ่านไปได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ดวงทางการงานของคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ โดยเฉพาะถ้าชาววันพุธกลางวันคนไหนที่มีการติดต่อ หรือผูกสัมพันธ์อันดีกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเข้าหาผู้ใหญ่ได้ถูกจังหวะ คนเหล่านี้จะช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือมอบโอกาสในเรื่องการงานที่ดีให้กับคุณ ขอเพียงแค่ตัวของคุณนั้นมีความตั้งใจในเรื่องของการทำงานที่ดีมากพอ โอกาสเรื่องของการทำงานที่ดีของคุณในวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้นในวันนี้ อาจจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้มาก เพราะมีเกณฑ์ต้องเจอความวุ่นวาย หรือปัญหาที่มาจากการทำงานยิ่งถ้าเป็นในกรณีการร่วมหุ้นร่วมทุนนั้น ก็อาจจะมีการขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์ได้ แต่อย่างไรก็ตามดวงทางการงานของคุณก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด เพราะตัวของคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบกับโปรเจกต์งานใหม่ๆ หรือได้เริ่มต้นในเรื่องหน้าที่การงาน ที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวของคุณได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณที่เกิดวันพุธกลางวันนั้น ในวันนี้ค่อนข้างเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆ เพราะนอกจากจะมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จแล้ว ตัวของคุณก็อาจจะได้รายได้ที่ดีกลับมามากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าคุณเป็นคนขยันหรือกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ เงินที่ได้รับมาอาจจะช่วยให้ธุรกิจและชีวิตของคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น วันนี้อาจจะยังมีเรื่องของดวงการเงินที่รั่วไหลอยู่บ้าง เพราะมักจะมีเรื่องรายจ่ายต่างๆรอให้คุณต้องสะสางอยู่ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการเดินทาง ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจหรือการทำงานนั้น มักจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินมากกว่าที่คิด ดังนั้นต้องวางแผนในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้ดี อย่าหวังในเรื่องของน้ำบ่อหน้า เพราะอาจจะไม่ได้ตามที่หวังค่ะ และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในกรณีของคนโสดวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีเกณฑ์ในเรื่องของความรักที่โดดเด่นมากนัก เว้นเสียแต่ว่าถ้าคุณทำงานใกล้ชิดกัน ก็อาจจะสามารถพัฒนาในเรื่องของความรักจากการเห็นอกเห็นใจกันได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันจะค่อนข้างช้า ถ้าหากตัวคุณนั้นคาดหวังความรักที่จริงจัง ส่วนคนโสดที่เกิดวันพุธกลางคืน วันนี้ดวงความรักของคุณยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ อาจจะมีคนเข้ามาแต่ก็มักจะมีเหตุต้องออกไป หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงมากนัก หรือบางคนถ้าเป็นคู่กันจริง ก็ต้องรอเวลาไปก่อนถึงจะกลับมารักกันได้ และก็มาที่คนมีคู่กันบ้างนะคะ ดวงความรักของคนมีคู่ทั้งชาววันพุธกลางวัน และชาววันพุธกลางคืนนั้น ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีเรื่องที่โดดเด่นอะไรที่น่าจับตามากนัก เพราะเหมือนต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกับเรื่องงาน จนทำให้ความรักของพวกคุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยที่จะหวานมากเท่าไหร่ แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มากนัก ถ้าหากคุณทั้งคู่ หาเวลามาใส่ใจและเติมความหวานให้แก่กันค่ะ 4. ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้น ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณเหมือนว่าทุกอย่างไม่ค่อยที่จะมีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนัก แต่ว่าถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือควรช่วยเท่าที่ช่วยได้ อย่าไปอินมากนักเพราะอาจจะเจอปัญหาที่ตามมาอย่างไม่จบไม่สิ้น ส่วนเรื่องของการงานนั้นในวันนี้คนที่เกิดวันพฤหัสค่อนข้างมีเกณฑ์ทางการงานที่ดีขึ้นค่ะ โดยคุณนั้นอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน ไม่ก็ผู้ใหญ่อาจจะเริ่มจับตาคุณ เพราะเห็นคุณเริ่มฉายแววในเรื่องของการทำงาน ซึ่งตรงจุดนี้ก็ขอให้ตัวของคุณนั้นพยายามแสดงความสามารถของตัวเองเอาไว้ให้เต็มที่ เพื่อที่ว่าจะได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของความก้าวหน้า ในหน้าที่การงานที่กำลังจะมาถึงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ถ้าชาววันพฤหัสคนไหนที่กำลังติดขัดเรื่องงาน หรือเคยเจอปัญหาที่ไม่ลงตัวมาก่อนหน้านี้ โอกาสที่คุณนั้นจะเริ่มหาทางออกได้ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดี เพราะมีแนวโน้มที่จะได้โชคลาภทั้งจากการทำงานหรือการขยับขยายกิจการต่างๆ รวมไปถึงใครที่เคยลงทุนอะไรเอาไว้ แล้วรู้สึกซบเซาหรือไม่ได้ผลกำไรจากการลงทุนเท่าที่ควร ช่วงเวลานี้ก็เหมือนฟ้าจะเริ่มให้โอกาสคุณอีกครั้ง เพราะชาววันพฤหัสเองก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับผลตอบแทนที่ดีในเรื่องของการลงทุนกลับมาด้วยเช่นกันค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนที่เกิดวันพฤหัส ในกรณีที่เป็นคนโสด คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือได้พบเจอคนที่ถูกใจ ผ่านสถานที่ชุมชนหรือว่างานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ส่วนคนที่มีคู่นั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวัน เพราะนอกจากความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างมั่นคงแล้ว บางทีคุณสองคนก็อาจจะได้รับข่าวดี หรือมีบริวารนำโชคลาภมาให้อีกด้วยค่ะ 5. ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณโดยรวมวันนี้ค่อนข้างต้องมีความอดทนและใจเย็นให้มากค่ะ เพราะดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆที่คุณคาดฝันเอาไว้ มีเกณฑ์ที่จะโดนขัดขวาง หรือไม่ค่อยเป็นไปตามที่คาดหวังเท่าไหร่ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ ตัวของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นต้องมีความรอบคอบและพยายามหมั่นตรวจสอบงานที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ ที่คุณต้องรับผิดชอบเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา นอกจากจะสร้างปัญหาการทำงานนั้นมีความล่าช้าแล้ว โอกาสที่จะแก้ไขหรือทำให้ดีขึ้นนั้นก็มักจะยากและค่อนข้างจะกินเวลานาน ถึงจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเข้าที่เข้าทางได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ถ้ามีใครมาชวนร่วมหุ้นหรือลงทุนอะไรก็ตามพยายามอ่านเอกสารหรือสัญญาต่างๆเอาไว้ให้ดี อย่าไว้ใจใครง่ายจนเกินไปแม้แต่คนใกล้ตัว เพราะบางทีคุณอาจจะโดนเอาเปรียบในเรื่องของการเงินหรือถูกหลอกลวง ส่งผลทำให้คุณนั้นเสียเงินมากกว่าที่คาดค่ะ และเรื่องของความรัก ในกรณีของคนโสดตัวของคุณเอง มีเกณฑ์ได้พบเจอกับความรักกับคนใกล้ตัว โดยเฉพาะคนที่มีอะไรคล้ายๆกันหรือไม่ก็ต้องผ่านเหตุการณ์ร่วมทุกข์ ร่วมสุขกันมาก่อน ถึงจะลงเอยรักใคร่กันได้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นต้องระวังปัญหาและความกดดันที่มาจากบุคคลรอบตัว จะส่งผลทำให้พวกคุณสองคนมีความขัดแย้งซึ่งกันและกันได้ ดังนั้นพยายามอดทนเอาไว้ให้มาก และถ้ามีอะไรก็อย่ามีความลับต่อกัน แล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณนั้นก็จะมั่นคงต่อไปได้ค่ะ 6. ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณ ถ้าอยากได้หรือต้องการอะไรส่วนมากต้องอาศัยเวลาหรือต้องรอไปสักระยะ หรือต้องเจออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาท้าทายความรู้ความสามารถของตัวเองซะก่อนถึงจะได้มา แต่ถ้าคนที่เกิดวันเสาร์มีความกระตือรือร้นในตัวเองมากพอ สิ่งที่คุณคาดหวังก็อาจจะมาถึงคุณเร็วขึ้นก็เป็นได้ค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณ ยังไม่อยู่ในจุดที่โดดเด่นหรือน่าจับตามองเท่าไหร่เพราะอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณ ยังอยู่ในช่วงของการคิดและพิจารณาสิ่งต่างๆกันอยู่ ดังนั้นพยายามอดทนและตั้งใจในการทำงานเอาไว้ให้มากๆแล้วเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง โอกาสที่คุณจะได้ก้าวหน้าทางหน้าที่ทางการงานอย่างมั่นคงนั้นก็จะมีอย่างแน่นอนค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณ ถ้าหากคนวันเสาร์คาดหวังในเรื่องของเงินก้อนโตหรือค่าจ้างเก่าๆที่ยังค้างอยู่ คุณอาจจะต้องรอเวลากันไปอีกสักนิดค่ะ เพราะโดยมากสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่ค่อยที่จะมีความโดดเด่นเข้ามาหาตัวคุณมากสักเท่าไหร่ ดังนั้นช่วงนี้ต้องพยายามใจเย็นและวางแผนในเรื่องของการเงินเอาไว้ให้รอบคอบ อย่างน้อยก็เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ของคุณนั้นย่ำแย่มากกว่าเดิมค่ะ และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนโสดชาววันเสาร์ในวันนี้ถ้าจะรักใครชอบใครโอกาสที่จะสมหวังยังค่อนข้างยากอยู่ค่ะ หรือไม่คุณต้องมีความพยายามและต้องอาศัยเวลาค่อนข้างมาก ถึงจะทำให้ความตั้งใจนั้นประสบความสำเร็จค่ะส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ดวงความรักของพวกคุณไม่ค่อยที่จะมีอะไรที่หวือหวามากนัก เหมือนว่าต่างคนต่างเหนื่อยในเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องภาระหน้าที่ของตัวเอง จนส่งผลทำให้ไม่มีเวลาในการเติมความหวานต่อกันแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนัก เพราะถ้าตราบใดคุณทั้งคู่ยังใส่ใจซึ่งกันและกันและหาเวลาเติมความหวานกันบ้าง ความสัมพันธ์ที่เหมือนจืดจางเหล่านี้ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ 7. ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ขอให้คุณมีอารมณ์เย็นลงสักนิด เพราะบางทีปัญหาและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมักจะมาจากการเอาอารมณ์อยู่เหนือเหตุผลของคุณ จนบางครั้งอารมณ์ของคุณนั้นก็อาจจะทำลายในสิ่งที่คุณคาดหวังไปเลยก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นดวงทางการงานของคุณในวันนี้ต้องวางแผนในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้ดี เพราะบางทีมักจะต้องเจออุปสรรคหรือเหตุการณ์ที่อาจจะมาขัดขวางให้งานของคุณสะดุดลงไปได้ แต่อย่างไรก็ตามต้องใจเย็นเอาไว้โดยเฉพาะกรณีของการทำงานร่วมกันกับคน เพราะถ้าหากเกิดความผิดพลาดขึ้นมา นอกจากงานที่ทำร่วมกันจะออกมาไม่ดีแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนร่วมงานจะยิ่งประสานกันยากมากยิ่งขึ้น มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ถ้าหากคุณจะลงทุน หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆต้องศึกษาให้ดี หรืออ่านเอกสารสัญญาให้รอบคอบ อย่าโลภเพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเสียทรัพย์หรือลำบากในเรื่องการเงินมากกว่าเดิมได้ และเรื่องของความรักสำหรับคนโสด วันนี้อาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่ดีในเรื่องของความรักที่สมหวังสักเท่าไหร่ อาจจะต้องใช้เวลารอต่อไปอีกสักพัก ทางที่ดีค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อน แล้วค่อยเริ่มความสัมพันธ์ก็จะเป็นการดีกว่า ส่วนคนมีคู่ต้องระวังปัญหาการทะเลาะกันด้วยเรื่องเก่าๆที่จบไปแล้ว ดังนั้นต้องใจเย็นๆและพยายามอย่าเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบัน เพราะไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้ง 7 วันประจำวันที่ 4 กันยายน 2563 จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ